สวัสดีครับร้านอวยพรพระเครื่องครับวันนี้มีวัตถุมงคลดีๆมาแนะนำเช่นเคยครับ เป็นพระสมเด็จทรงฉัตรนะครับวัดชิโนรสนะครับออกในปี2512นะครับ หลวงพ่อกวยเสกนะครับหลวงพ่อกวยหลวงพ่อพรหมหลวงปู่โต๊ะ สุดยอดเลยนะครับผมสุดยอดมากนะครับแล้วก็มี หลวงปู่ศุข วัดโพธิ์ไทรทองอธิษฐานจิตนะครับ ตอนนี้68นะครับ2568ผ่านระยะเวลามาแล้วถึง53ปีนะครับพระองค์นี้ ประวัตินะครับการสร้างเนี่ยวัดชิโนรสเนี่ย นะจัดสร้างขึ้นมาก็เพราะว่าต้องการ นะครับหารายได้นะครับไปบูรณะ นะครับถาวรวัตถุ นะครับ ภายในวัดนะครับ แล้วก็จะมีสร้างหลายอย่างนะหลายเนื้อเป็นเนื้อ โลหะบ้างเนื้อผงบ้างนะครับ โดยที่ นะครับมีพระมหาประหลัดประดับมาโทษทีนะครับหามาประดับแน่นหนาถ้าเป็นคน นะครับคนสันบุรีชัยนาทนะครับเป็นศิษย์หลวงพ่อกวย นะครับสมัยนั้นหลวงพ่อกวยยังไม่ดังมากนะครับถ้าใครไปประวัติอ่านประวัติหลวงพ่อกวยนะครับเห็นท่านบอกวัตถุมงคลท่านกวยหลายเหลือมาหลายปีนะครับหลังจากที่สร้างจากวัด โกสิตารามแต่ว่าท่านมาดังเอาตอนหลังนะครับ เพราะว่าคนใช้แล้วเกิดประสบการณ์กันเยอะนะครับก็เลย พระมหาประดับท่านก็ไปนิมนต์หลวงพ่อกวยมานะครับตอนนี้เดี๋ยวเล่าเรื่องพ่อกวยนิดนึง นะครับร้านเนี่ยผมเองก็มีลูกค้านะครับมาเล่าให้ฟังนะครับบอกว่าเมื่อก่อนนะเขาล้มละลายเลยนะครับ แล้วก็บูชาวัตถุมงคลหลวงพ่อกวยแล้วก็ บนบานศาลกล่าวสุดท้ายถูกรางวัลที่หนึ่งนะครับเป็นเรื่องแปลกมากนะครับเขาก็บอกว่าผมว่า ถ้าพี่มีให้เก็บวัตถุมงคลหลวงพ่อกวยไว้นะเขาก็เล่าให้ฟังนะปัจจุบันเนี่ยเขาก็ ใช้ชีวิตสมถะไม่ฟุ้งเฟ้อเหมือนเมื่อก่อนนะครับไปไหนมาไหนขี่แต่มอเตอร์ไซค์อะไรประมาณนี้นะครับ เขาก็นับถือหลวงพ่อกวยมากนะครับผมว่าเพราะว่า คนใช้วัตถุมงคลหลวงพ่อกวยแล้วเกิดความเจริญก้าวหน้าในหน้าที่การงานนะครับในโชคลาภคนก็เลยนะครับมาเช่ากันเยอะอีกองค์หนึ่งนะครับพระประหลัดมานพ ท่านเป็นศิษย์ของหลวงปู่ศุขนะครับวัดโพธิ์ทรายทองท่านก็เลยเป็นนิมนต์ปู่ศุขมาร่วมเสกหลวงปู่ศุขเนี่ยท่านมาดังเอาในปี 2500 นะครับ เพราะว่าในปีนั้นน่ะเขาจะมีพุทธาภิเษกนะพระพุทธญาติศตวรรษนะครับนิมนต์พระทั่วประเทศเลยนะครับเป็นพิธีเขาเรียกมหาจักรพรรดิจริงๆนะครับตอนนี้ผมก็เก็บ 25 ศตวรรษนะครับ คอยสะสมอยู่ นะครับราคาเริ่มขึ้นเลยนะครับใครยังไม่มีรีบไปเก็บเพราะว่า เกจิดีๆดังๆทั้งนั้นเสกเลยนะครับ แล้วก็ เนื่องจากมีจำนวนเยอะ แต่ก็ราคาเริ่มไต่เลยนะครับผมบอกให้ตอนนี้ราคาเริ่มไต่ครั้งที่มีเป็นล้านองค์นะครับแต่เนื่องจากเกจิดังมาก หลวงปู่ศุขก็เสกนะครับหลวงปู่ศุขวัดโพธิ์ทรายทองเล่าต่อนะครับวันนั้นมีพิธีพุทธาภิเษกนะครับ พระดังๆพระในเมืองต่างๆในกรุงเทพเขาก็ไปเสกกันในวิหารนะครับ ส่วนพระต่างวัดอย่างหลวงปู่ศุขนั้นก็เป็นพระต่างวัดนะครับท่านไม่ได้มีชื่อเสียงโด่งดังมากเขาก็ให้อยู่ข้างนอกในเต็นท์ข้างนอก นะครับนี่ตามประวัตินะฮะเขาเล่ากันมาอย่างนั้น แล้วก็ฝนตกปรากฏว่ามีแต่หลวงปู่ศุขไม่เปียกนะถ้าไม่เปียกน้ำนะไม่เปียกฝนนะ คนแล้วก็ตะลึงแล้ว ตะลึงเลยนะครับไม่ธรรมดานะครับ ไม่ธรรมดาก็เลยตายละท่านก็เลยโด่งดังมาตั้งแต่ตอนนั้นนะครับ วัตถุมงคลรุ่นนี้เลยน่าใช้นะครับผมนะครับเนี่ยตามประวัติการสร้างกันเนี่ย นะครับมี พระอาจารย์สองของสามองค์นะครับที่นะครับเป็นลูกศิษย์ของเกจิดังก็เป็นนิมนต์มาเสกนะครับท่านก็มานะฮะ นอกจากนั้นก็จะมีเกจินะครับโด่งดังในยุคนั้น นะครับในยุคนี้ก็โด่งดังมากนะครับวัตถุมงคลท่านมีราคาแพงก็มีหลวงปู่โต๊ะก็มาเสกนะครับหลวงพ่อพรหมวัดช่องแค นะครับหลวงพ่อพรหมเตียนก็หลวงปู่โต๊ะปัจจุบันพระท่านก็มีราคาแพงมากนะครับ พระท่านวัตถุมงคลท่านมีราคาสูงมากนะครับหลวงพ่อพรหมวัดช่องแคก็เซียนเขาก็แนะนำให้เก็บเพราะต่อไปขึ้นแน่ หลวงพ่อเส่งวัดกัลยาณมิตรหลวงพ่อกวยวัดโฆสิตารามเล่าให้ฟังกันฮะหลวงปู่ศุขวัดโพธิ์ทรายทอง อาจารย์นำดอนศาลานะครับวัดดอนศาลานะครับสายเขาอ้อนะ หลวงพ่อแต้มวัดพระลอยหลวงพ่อหอมวัดชากหมากนะครับหลวงพ่อเจริญวัดทองนพคุณ นะครับเป็นน้องชายหลวงพ่อแดงวัดเขาบันไดอิฐนะฮะหลวงพ่อเที่ยงวัดม่วงชุมหลวงพ่อเสมียนวัดหนองกระทุ่ม อาจารย์เชื้อหนูเพชรสะพานสูงนะครับหลวงพ่อทองวัดก้อนแก้วหลวงพ่อทองวัดหมอสอนะฮะหลวงพ่อแสน นะครับวัดหลวงพ่อแสนวัดท่าแหนนี่ก็โด่งดังนะมีอภินิหารมากนะครับ คนขังพระวิชาเล่าให้ฟังนะลองไปเปิดคลิปคนขังพระวิชาฟังนะฮะ หลวงพ่อสุขนะครับหลวงพ่อสุขวัดบันไดทองนะครับหลวงพ่อมิ่งวัดกกหลวงพ่อดีวัดพระรูปบรรทุมงคลก็หากันนะหลวงพ่อดี นะครับหลังจากนั้นเสร็จพิธีเนี่ยหลวง พ่อกวยท่านก็เมตตานั่งปกให้อีกนะฮะ นะครับจนใกล้สว่างเลยนะครับวัตถุมงคลนะครับ ฉะนั้นลูกศิษย์สายหลวงพ่อกวยก็น่าถือว่าเป็น นะครับวัตถุมงคลที่ นะครับแทนวัตถุมงคลหลวงพ่อกวยได้เลยเพราะนั่งเสกปกอีกนานนะครับ เนี่ยฉะนั้นองค์นี้น่าเลี่ยมน่าใช้นะครับลามีองค์เดียวนะครับผม นะครับพอดีได้มาหมดแล้วหมดเลยนะครับ นี่ข้างหลังก็เป็นยัน ใบพัด ผมรู้สึกผมจะอ่านออกนะฮะ อิสวาสุนะครับผมจำได้เนื่องจากอาจารย์ออสวัดสายใหม่ท่านใช้ประจำ หัวใจอิติปิโสนะ ข้างบนนี้น่าจะเป็นทุสนิมะไม่แน่ใจนะไม่แน่ใจ นี่ ก็เป็นรูปพุทธรูปนะฮะพุทธเจ้านะครับอยู่ในฉัตร นะครับ ก็เป็น เอาไว้เลี่ยมแล้วก็ห้อยสวดมนต์นะครับเป็นพุทธานุสติได้ดีนะครับ รายการนี้ลูกค้าท่านใดนะครับสนใจติดต่อร้านอวยพรพระเครื่องนะครับ โทร 0969540808 หรือ 0814203001 ยังไงฝากกดแชร์กดไลค์กด Subscribe กดติดตามกดกระดิ่งแล้วท่านจะไม่พลาดนะครับทุกรายการวัตถุมงคลดีๆจากร้านอวยพรพระเครื่องขอบคุณครับสวัสดีครับ